และภาพก็ตัดมาที่หุบเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะมีผู้ฝึกตนอมตะคนหนึ่งนะครับ ตัวเขาเองก็พยายามเข้าต่อสู้กับผู้ฝึกตนปีศาจหรือว่าหญิงสาวที่พระเอกได้ไปช่วยเอาไว้นะครับ เหตุผลก็เพราะเนื่องด้วยที่ตัวเธอนั้นมุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะยึดดินแดนแห่งนี้คืนไปนะครับ หลังจากที่ผู้ฝึกตนอมตะทำการเข้าโจมตีแล้วก็ยึดครองมันไป พยายามจะเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ ให้มันเป็นเขตดินแดนของพวกเขานะครับ ง่ายๆก็คือทำลายมันทิ้งไปนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็ต้องมายังสถานที่นี้ เพื่อยึดดินแดนนี้กลับคืนไป ทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันอย่างสูสีนะครับ ซึ่งการต่อสู้ระหว่างทั้งสอง ก็เรียกได้เลยว่าสูสีมากๆ ก็ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะเอาชนะกันได้ง่ายนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวผู้ฝึกตนอมตะเอง ก็พยายามที่เปิดวงเวทเพลิงของเขา เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้เต็มไปด้วยเพลิงนะครับผม ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหมดก็จะถูกทำลายไป พลังงานต่างๆ ก็จะถูกดูดซับไปเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ปีศาจค้างคาวที่เห็น ตัวมันเองก็รู้สึกไม่พอใจในการกระทำมากๆนะครับ เพราะปกติแล้วสถานที่นี้ก็อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ เต็มไปด้วยพลังงานต้นไม้ใบหญ้ามากมาย กว่ามันจะสามารถเติบโตสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้แบบนี้ ต้องใช้ระยะเวลานับพันปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เพราะสถานที่นี้พวกเขาสามารถยึดครองไปได้แล้ว พวกเขาจะทำอะไรก็ยอมได้อยู่แล้ว จึงทำให้ในตอนนี้ก็พยายามเปิดใช้รูปแบบพลังวงเวทเพลิง ในการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ให้มันเต็มไปด้วยลาวานะครับผม แต่ว่ามันก็ยังมีหญิงสาวเผ่าปีศาจตัวเธอก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีเพื่อขัดขวางเอาไว้ แต่ว่าทุกการโจมตีของเธอทั้งโซผู้นี้ก็สามารถป้องกันได้หมดทุกรูปแบบนะครับ แต่สุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็ยังพลาดท่าอยู่ดี ถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไป จึงทำให้หญิงสาวเผ่าปีศาจตัวเธอก็พยายามอย่างเต็มที่ในการทำลายวงเวทเพลิงนี้ทิ้งนะครับ แต่สุดท้ายถึงแม้ว่าจะสามารถดึงดาบออกมาได้ก็ตาม วงเวทนี้มันก็ยังทำงานอยู่ดี มันมีเปลวเพลิงมากมายปะทุออกมานะครับ ตัวเธอก็เกือบที่จะถูกการโจมตีเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังดีที่มีแม่นางซานเหนียนพุ่งเข้ามารับตัวเธอเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีนะครับ ก่อนที่ตัวท่านผู้ชมผู้นี้ก็จะได้พูดบอกกับกลุ่มพระเอกไปว่า วงเวทของข้าถูกเปิดใช้งานแล้ว พวกเจ้าไม่สามารถทำลายวงเวทข้าได้หรอก สถานที่แห่งนี้มันจะเต็มไปด้วยเปลวเพลิงเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาคิดนั้นมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะครับ เพราะพระเอกก็ได้ทำการนำเอาสลามตัวน้อยของเขาออกมาปลดปล่อยเปลวผลจิตวิญญาณ ในการดับไฟที่เผาไหม้ยังสถานที่นี้เอาไว้ และก็เติมเต็มพลังจิตวิญญาณให้คืนกลับมาอีกด้วยนะครับ เพียงแค่ระยะเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ใบหญ้ามันก็ได้กลับมาโตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง รวมถึงพลังงานจิตวิญญาณต่างๆมันก็ได้กลับมาสมบูรณ์แบบอีกด้วยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ทัพโสจากเผ่าอมตะตัวเขาเองก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันนะครับแต่ตัวเขาก็ไม่ได้คิดจะยอมแพ้พระเอกอยู่แล้วในตอนนี้ก็พยายามพุ่งเข้ามาในการโจมตีพระเอกเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกการโจมตีของหญิงสาวเผ่าปีศาจยิงธนูทะลุเข้าไปที่กลางหน้าอกของเขาแบบเต็มๆนะครับในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่าตายคาที่ในที่สุดนะครับจึงทำให้หญิงสาวเผ่าปีศาจตัวเธอก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปนะครับที่พระเอกช่วยเหลือเธอมาโดยตลอดจนท้ายที่สุดแล้วตัวเธอก็สามารถนำคืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาที่เผ่าปีศาจของเธอได้ในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่ากลายเป็นศิษย์ของพระเอกไปเหมือนกันนะครับและภาพก็ตัดมาทางกลุ่มของผู้ฝึกตนอมตะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นเท่าโซทั้ง3ซึ่งท่านโซคนหนึ่งตัวเขานั้นก็เป็นกังวลเป็นอย่างมากเพราะดินแดนหลายๆที่ของพวกเขานั้นก็ถูกเผ่าปีศาจยึดครองไปแล้วนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านโซคนหนึ่งรู้สึกกังวลกังวายใจมากๆเลยครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะเกิดผลเสียต่อพวกเขาในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ท่านโซคนอื่นก็ยังได้บอกกับพวกเขาไปนะครับว่าไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะถ้าเกิดว่าพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานั้นได้มาปรากฏตัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนเลยครับพวกเขาเพียงแค่รอให้พระบุตรศักดิ์สิทธิ์ทำการจัดการแก้ไขปัญหาทั้งหมดก็พอแล้วแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับในตอนนั้นเองก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ปรากฏตัวมาจึงทำให้ดาวโสทั้ง3จากเผ่าอมตะพวกเขาเองก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับเพราะสถานที่นี้ถูกป้องกันอย่างดีคนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้นอกจากพวกเขาทั้ง3คนและก็พระบุตรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับจึงทำให้พวกเขาก็พยายามที่จะถามเธอไปว่าเธอนั้นสามารถเข้ามาได้อย่างไงกันแต่ตัวเธอก็ได้ตอบแบบกวนๆว่าเขานั้นก็อยู่ยังสถานที่แห่งนี้อยู่แล้วนะครับจึงทำให้พวกเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจมากพอสมควรนะครับพยายามที่จะทำการจับตัวเธอเอาไว้เพื่อถามข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ว่าพลังของพวกเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรตัวเธอได้เลยนะครับตัวเธอสามารถหลุดออกจากการจับตัวได้อย่างง่ายดายจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าตัวเธออาจจะเป็นคนที่มาจากเผ่าปีศาจแฝงตัวเข้ามาสอดแนมพวกเขานั่นเองก็พยายามได้ใช้อาวุธวิเศษของเขาในการเข้าโจมตีเธอไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วอาวุธวิเศษของพวกเขามันก็ถือกลืนกินไปแบบง่ายดายเลยทีเดียวจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับก็ไม่ได้คิดเลยว่าหญิงสาวคนนี้จะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าในจังหวะนั้นเองหญิงสาวคนนี้ก็ได้พูดบอกกับท่านโสทั้ง3ไปว่าพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏตกมาแล้วทั้ง3ก็หลงเชื่อนะครับหันไปคลาวะเลยทีเดียวนะฮะแต่พอหันไปก็ไม่ได้เจออะไรเลยนะครับก็คิดว่าเธอโกหกแน่ๆแต่พอหันกลับมาหาเธอเท่านั้นแหละครับผมก็ได้มาเจอกับพระบุตรศักดิ์สิทธิ์มีความสนิทสนมกลมเกลียวกับหญิงสาวผู้นี้มากนะครับซึ่งหญิงสาวผู้นี้ก็ได้พูดบอกกับพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ไปว่าท่านโสทั้ง3นี้พยายามที่จะโจมตีเพื่อทำร้ายเธอนะครับจึงทำให้พระบุตรศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ส่งมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้แก่เธอไป มันเป็นคล้ายๆไอศครีม เป็นการตอบแทน และก็ยกโทษให้คนพวกนี้ด้วย สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ยอมยกโทษให้ในที่สุดนะครับ และหลังจากที่พระบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงที่นี่แล้วนะครับท่านผู้ชมทั้ง 3 ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเผ่าอมตะของพวกเขา ดินแดนบางส่วนก็ถูกยึดครองไป มันอาจจะเป็นเพราะราชาปีศาจของเผ่าปีศาจปรากฏตัวออกมาก็เป็นได้ ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นไม่ทำอะไร มันก็จะเป็นปัญหาต่อพวกเขาแน่นอนนะครับ จึงทำให้พระบุตรศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พูดบอกกับท่านโสดทั้ง 3 ไป ถ้าเกิดว่ามีแผนการดีๆ ก็เริ่มจัดการแผนการได้เลยนะครับ พวกเขาทั้ง 3 ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน แต่ทว่าพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ก็ยังได้พูดบอกกับหญิงสาวของเขาไปว่าข้าคิดว่าในตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้เจ้าช่วยแล้วละ ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 137 นะครับผม EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาชมกันต่อได้ไหม ในวันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย